สวัสดีครับ วันนี้มาระเบิดกรุมีดให้ทุกคนชมกันนะครับ <laughs> ช่วงเก็บตัวโควิดนะครับ เป็นการเก็บตัวรอบสองนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะทำนะครับ พอดีมีน้องๆเขาเอาซองนะครับ น้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์น้องปอนเอาซองที่ใส่พวกอุปกรณ์มือถือนะมาให้ผมก็เลยจะเอามาเปลี่ยนใส่มีดที่ผมมีนะครับ อันนี้เป็นมีดบางส่วนของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่นะครับ ทั้งมีดใบตายนะครับ ทั้งมีดพับนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมีดพับนะครับ ก็จะจับใส่ซองพวกนี้นะครับ ทีนี้ไหนๆจะจับใส่ซองก็เลยเอามาให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเรียงไปก่อนนะครับ ก็จะมาให้ทุกคนดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องซองนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ เก็บตัวช่วงโควิดนะครับ ก็เลยไหนๆจะจัดของแล้วก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นซองมีดบัคนะ บัคหนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวนี้จะไม่ไม่ไม่มีของอยู่นะครับ จะเป็นแค่ตัวซอง เดี๋ยวหากล่องเก็บแยกไว้เพราะมันเป็นหนังนะครับ เดี๋ยวต้องมีสารกันความชื้นนะครับ นี่เป็นบางส่วนนะครับ ที่ผมไปงัดไปงัดไปแงะมาอยู่ในโรงรถอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นชุดมีดจีนนะครับ เดี๋ยวต้องจับใส่ซองทั้งหมดนะครับ บางส่วนรีวิวไปแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ตัวนี้แกนโซนะครับ น่าจะเป็นมีดดีสุดในนี้เลยครับ อันนี้เป็นมีดเล่มแรกในชีวิตของผมนะครับ เป็นมีดพับจีนนะครับ รีวิวไปแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเล่มที่สองนะครับ เล่มจีนนะครับ ก็รีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทยอยรีวิวนะครับ มีดอันนี้เป็นกล่องที่ใส่มีดจีนนะครับ เดี๋ยวจะทยอยใส่ซองนะครับ ซองพวกนี้นะครับ มันเป็นซองกันกระแทกนะครับ มีโฟมอยู่ข้างใน มีฟองน้ำนะครับ ก็จะทยอยใส่แล้วเก็บนะครับ อันนี้เป็นกล่อง กล่องมีดที่พอจะมีราคาหน่อยนะครับ ก็เป็นพวกมีด Benchmade นะครับ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ของ Leatherman นะครับ เป็นชุด Bead Kit นะครับ พวกนี้แล้วก็เป็น Spyderco นะครับ เดี๋ยวจับใส่ซองให้หมดนะครับ นี่มีดไทยนะ สวยเลยแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ มีดนี้นะครับ พอเปิดมาชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่พวกนี้นะครับ Leatherman นะครับ เดี๋ยวจะใส่ใส่ซองแล้วก็ใส่ไว้ในนี้นะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไว้ในนี้นะครับ ก็จะมีพวก Leatherman พวกนี้นะครับ ที่จะต้องจับใส่ซองทั้งหมดนะครับ Cold Steel ตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกมีดใบตายนะครับ มีดใบตาย อันนี้เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เก็บนะครับ พวกนี้เดี๋ยวรอรีวิวต่อไปนะครับ มีเลื่อยนะครับ เลื่อยนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะมีมีดมอร่านะครับ มีเคบาร์ตัวโปรดผมนะครับแน่ บี เค ทู นะนะครับ อือหือจับทีไรก็ถนัดมือนะครับ ตัวนี้รีวิวไปแล้วนะครับ มีดเคบาร์ เบอร์เกอร์ บี เค ทู นะครับ แล้วก็จะมีมีด อันนี้พระรามหกนะครับ มีค่ายพระรามหกเหมือนชุดนู้นนะครับ มีค่ายพระรามหกผมมีอีกเยอะเลยนะครับ อยู่ในโรงรถยังไม่ได้ขุดมา นี่มอร่ากาเบิกนะครับ อันนี้มีโบวี่ที่ผมภาคภูมิใจนะครับ ของไทยนะ ของ Knife Nice นะครับ ของบริษัท Knife Nice อันนี้ก็ เอฟ บี ไอ คิว คิว นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันนะครับ รีวิวไว้แล้วนะครับ เอฟ บี ไอ คิว คิว แล้วก็จะมี K-Bar K-Bar นี่อีก สองสาม เล่มนี่จะอยู่ที่โรงรถนะครับ ผมมีอยู่ตัวนี้นะครับ เพิ่งเพิ่งลงไปนะครับ K-Bar เดี๋ยวไว้รอรีวิวต่อนะครับ ในนี้กล่องหนึ่งก็จะมีอะไรบ้างนะครับ อุ๊ย ความลับ เดี๋ยวค่อยบอกนะครับ <laughs> มีความลับเล็กๆด้วยนะ ในกล่องก็จะเป็นเนี่ยนะครับ เก็บไว้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นมีด Opinel นะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจับใส่ซองนะครับ ก็จะมีมีดการ์ดนะครับ มีดการ์ด Nikko Steel Voyager Frankenstein นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พวก Victorinox นะครับ เยอะแยะเลย อันนี้เป็นตัวนี้ภูมิใจเหมือนกันนะครับ เป็น Emerson Commander เล่มแรกนะครับ ก็เดี๋ยวจับใส่ซองเนี่ยมันจะเรียงกันเละเทะอย่างนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเสียหายนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ซองให้หมดนะครับ นี่บางส่วนใส่ซองไว้แล้วนะ ก็จะเป็นมีดบัคนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ Leatherman นะครับ ตัว Original นะครับ นี่ผมได้สภาพกิ๊กๆมาเลยนะครับ ใส่ซองไปเรียบร้อยเนี่ยจะใส่ลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยอ่า มันจะไม่ได้ไม่เสียหายนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซี คิว ซี ซิก เค อีกตัวหนึ่งของผมนะครับ จะใส่ซองไว้ลักษณะเนี้ยครับ อ่า จะได้ไม่เสียหายนะ นี่เป็นมีดแลนนะครับ นี่เป็น Victorinox เนี่ยครับก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวจะเอามาเก็บใส่ให้หมดนะครับ ว่างๆนะครับ วันนี้ว่างๆอันนี้มีดจิ๋วอันนี้มีด Smith and Wesson นะครับ เป็นมีด backup นะครับมีดขนาดเล็กนะครับ เป็นมีด backup ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ เอ่อ ไหนๆรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงต้นปีพอดีนะครับ ช่วงเก็บตัวโควิด ก็เลยมาอัปเดต อุปกรณ์ อี ดี ซี ของผมด้วยนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาตัวนี้เป็น Luminox นะครับ รุ่น Navy Seal สามห้าศูนย์ศูนย์ เป็นควอตซ์นะครับ เป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ ตัวเขาเป็นโลหะนะครับ แล้วก็สายก็เป็นสาย พี ยู นะครับ เป็นยาง ที่เด่นของเขาคือระบบก็จะมีเทคโนโลยี Night Vision Tube นะครับ คือเขาจะฝังสารทริเทียมนะครับ ไว้ตามจุดต่างๆนะครับ เวลากลางคืนเนี่ยมันจะเรืองแสงขึ้นมาเลยนะครับ เรืองแสงขึ้นมาเลยทั้งเข็มทั้งตัวเลขพวกนี้นะครับ มันจะเหมาะกับคนที่สายตาไม่ค่อยดีอย่างผมนะครับ ผมสายตาเอียงนะครับ มีปัญหาด้านสายตา ช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะมองเห็นสีขาวนะครับ ช่วงแสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วยังมองมองเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงที่พอมืดไปแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มเรืองขึ้นมานะครับ ทั้งตัวเข็มทั้งตัวเลขนะครับเขาจะเรืองขึ้นมาดีมากนะครับ ดีมาก แพงหน่อยนะครับ แต่ว่าดีเลยแต่ผมซื้อมือสองมานะครับ คุณแบงค์บางปลาเขาปล่อยต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีมีดที่ผมใช้ทุกวี่ทุกวันนะครับ ทุกคนก็คงรู้แล้วนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับที่ติดตามกันมานะครับก็จะเป็น ซี คิว ซี ซิก เค ของ Kershaw นะครับ ก็ยังเป็นเล่มนี้อยู่นะครับ ปีนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ อี ดี ซี นะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ก็ธรรมดานะครับ ผมใช้ Samsung เครื่องปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อยู่บ้านก็จะมีปืนพกนะครับ Smith and Wesson Model หกสิบ Chief Special ตัวนี้ติดตัวแค่ในบ้านนะครับ ในบ้านผมบ้านผมเป็นร้านค้านะครับ ก็จะพกติดตัวไว้ เมื่อสองวันก่อนก็มีมีการปล้น มีโจรปล้นกันนะครับ แถวแถวบ้านก็เลย ก็เลยต้องเอามาพกไว้นะครับ แต่ผมพกอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่บ้านจะประมาณนี้นะครับ จะมีมีดแล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปนอกบ้านก็จะมีเอ่อจะมีดิ้วเพิ่มมานะครับ หมายถึงออกไปข้างนอกบ้านนะ ดิ้วตัวนี้เป็น อี เอส พี นะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นรุ่น ที ห้าสิบ นะครับ ก็จะมีดิ้วเพิ่มมานะครับ ก็ไม่ได้เอาปืนไปนะครับ ถ้าออกจากบ้านนะครับ มีมีด มีนาฬิกา โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์นะครับ แล้วจะเพิ่มดิ้วตัวนี้ใส่กระเป๋าไปด้วยนะครับ เป็นกระเป๋าสะพายพวกนั้นนะครับ ก็จะประมาณเนี้ยนะครับ แล้วถ้า ออกไป นอกบ้านนอกจากดิ้วแล้วก็จะพกกระเป๋าฉุกเฉินในนี้ชิ้นหนึ่งนะครับ กระเป๋านี้ข้างในจะมีอุปกรณ์นะครับ เป็นไฟฉาย นะครับ เป็นไฟฉายขนาด สาม เอ ก้อนหนึ่งนะครับ ของยี่ห้อฟินิกซ์ แล้วก็จะมี อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆติดไปนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แท่งแมกนีเซียมที่จุดไฟนะครับ แล้วก็จะมีนกหวีดนะครับ แล้วก็ที่ตัดเล็บ เล็บผมมันชอบฉีกนะครับ ออกไปนอกบ้านเวลามันฉีกมันอะไรเนี่ย เราจะหงุดหงิดนะครับ ก็จะมีที่ตัดเล็บเล็กๆติดไปนะครับ ตัวนี้ไฟฉาย ของแม็กไลท์แต่มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยมันกันน้ำได้นะครับ ก็เลยดัดแปลงมาใส่สำลีไว้เป็นเชื้อไฟของแท่งแมกนีเซียมนี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีดสำรองนะครับ เป็นมีด backup ของ ซาเลนมูนะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็จะมีถุงเนี้ยไปอีกถุงหนึ่งนะครับ ถ้าออกไปนอกบ้านจะมีถุงเนี้ยกับดิ้วเพิ่มไปนะครับ ถ้าอยู่บ้านก็จะเป็นพกมีดพับ แล้วก็อุปกรณ์ที่บอกนะครับ พกมีดพับกับ ปืนพกนะครับ ถ้าอยู่บ้านนะ ผมเฝ้าบ้านนะครับ ก็จะประมาณเนี้ยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ ที่ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อุปกรณ์ อี ดี ซี นะครับ ช่วงนี้เก็บตัวโควิดอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงปีใหม่พอดี ครั้งนี้มันค่อนข้างสาหัสนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำใหม่นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ